วันนี้รู้ทันคดีโกงจะพาท่านผู้ชมตรวจสอบ กรณีที่เคยมีการบิดเบือนด้อยค่าวัคซีนโควิด คงจำกันได้ในช่วงเวลาหนึ่งมีการออกมาบิดเบือนด้อยค่าบางส่วนลามปามไปถึงขนาด ก้าวล่วงไปถึงสถาบันเบื้องสูง อุทาหรณ์บิดเบือนด้อยค่าวัคซีนโควิดครับ ควรจะมีการสรุปบทเรียนไม่เช่นนั้นสังคมจะตกเป็นเหยื่อ ของพวกใช้เฟกนิว ด้อยค่าบิดเบือนด้วยหวังผลทางการเมือง มีอะไรน่าสนใจกันบ้างมาถึงจุดนี้ครับ นี่คือสถานการณ์โควิดล่าสุดนะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกาถึงสองธันวา มีผู้ป่วย นะที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยห้าร้อยกว่าคน นะแต่ก่อนจะมาถึงวันนี้ นี่คือภาพ วันที่นายกพลเอกประยุทธ์ในขณะนั้น เชิญ บรรดา คุณหมอผู้ทรงคุณวุฒิระดับครูของหมอ มาหารือฮะ เพื่อที่จะจับมือกัน สู้กับโรคอุบัติใหม่โควิดตอนนั้น นักการเมืองเอาไปเล่นการเมืองกันทั้งในสภานอกสภาด้อยค่า ขัดแข้งขัดขากัน แต่เริ่มจากการทำงานนะจับมือกับกระทรวงสาธารณสุขนะตอนนั้นรัฐมนตรีอนุทิน ปัจจุบันนี้เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันนะแล้วหลังจากนั้นก็ต่อสู้ฟันฝ่ามา ทีนี้มันมีอะไรที่ต้องสรุปบทเรียน นะ คุณหมอยงผู้วรวรรณ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณท่านนี้แหละครับ ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก เป็นบทสรุปวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เห็นอยู่นี้ นี่คือเอกสารจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะ ให้ข้อมูลสรุปเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด ว่าสรุปแล้วมันต้องใช้กี่โดสกี่เข็มสำหรับใครยังไงนะสรุปก็คือควรจะมีการฉีดนะอย่างน้อยหนึ่งเข็ม นะแต่ถ้าป่วยแล้วก็เหมือนได้ บูตแล้วนะแต่บทสรุปเรื่องวัคซีนโควิดที่คุณหมอยงโพสต์ฮะ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ แต่ลดความรุนแรงของโรคได้ ลดการเสียชีวิตลงได้ ไม่มีความแตกต่างของชนิดวัคซีน ดังที่คนจำนวนมากเคยคิดไว้ แล้วใฝ่ฝันอยากได้วัคซีนเทพ นี่คุณหมอยงสรุปอย่างนี้ครับจาก ข้อมูลทางวิชาการจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นมาแล้ว สรุปบรรทัดนี้สำคัญ กันตายไม่กันติดพูดง่ายๆนะและ ไม่มีความแตกต่างของชนิดวัคซีนดังที่คนจำนวนมากเคยคิด แล้วใฝ่ฝันอยากจะได้วัคซีนเทพวัคซีนเทพวัคซีนเทพคงจำได้ตอนนั้น แล้วล่าสุดในสหรัฐอเมริกา นะ อัยการเท็กซัสฟ้องเอาผิดไฟเซอร์หลังข้อมูลชี้มีประสิทธิภาพป้องกันโควิดแค่ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคดีจะเป็นยังไงยังไม่จบนะครับเขาไปว่ากันแต่มันสะท้อนว่าอัยการเท็กซัสเขามีหลักฐานที่ยืนยันได้ระดับหนึ่ง ว่าวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีนเทพในอดีตเนี่ย ประสิทธิภาพในการป้องกันมันก็แทบจะไม่ต่างจากวัคซีนอื่นเลย จึงเป็นอุทาหรณ์ คนที่เคยบิดเบือนด้อยค่าวัคซีนโควิดในอดีตที่ผ่านมาก่อความวุ่นวายขึ้นมาจนกลายเป็นคดีขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ปัจจุบันก็มี ย้อนไปดูสรุปบทเรียนฮะ นะ เราเนี่ยเคยนำเสนอไปแล้วประสิทธิภาพการป้องกันวัคซีนดีที่สุดคือวัคซีนอะไร วัคซีนคือป้องกันชีวิต ป้องกันการป่วยตายนะแล้วได้มาเร็วที่สุดที่เราหาได้ตอนนั้น แต่กลุ่มม็อบสามนิ้วพรรคก้าวไกลฝ่ายค้านในขณะนั้น โจมตีด้อยค่า วัคซีนซีโนแวควัคซีนจีนวัคซีนแอสตราผลิตในประเทศไทย คงจำกันได้นะครับ นี่ข้อมูลที่เราเคยนำเสนอฮะ แล้วออกมาตามนั้น ส่วนวัคซีนที่เรามีนี่แอสตราเซเนกาซีโนแวคมีประสิทธิภาพการสร้างภูมิคุ้มกันได้ ใช้ได้ แต่ตอนนั้นก็รุมถล่มเพราะหวังผลการเมือง ประชาชนจำนวนมากตกเป็นเหยื่อเหมือนจิ้งหรีดถูกปั่นหัว คงจำกันได้นะครับ นะคนที่เคยออกมาตอนนั้น พยายามจะออกมาสวนว่าต้องเอาวัคซีนที่กันติดกันติดเท่านั้นนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมตอนนี้ก็คือว่าต้องทำให้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาถึงเมืองไทยให้เร็วที่สุด ของที่เรามีเยอะก็คือเราเป็นฮับของอาเซียนไม่ใช่เหรอ แอสตราเซเนกาเฮ้ยคุณมีไฟเซอร์เยอะมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เยอะแต่คุณไม่มี viral vector เหมือนอย่างประเทศไทยเลยแลกกันไหมหนึ่งต่อหนึ่งเขาไม่ยอมเพิ่มเป็นสองต่อหนึ่งเขาไม่ยอมเพิ่มเป็นสามต่อหนึ่ง ตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ win-win ทั้งคู่ เราก็จะได้ไฟเซอร์กลับมาเขาก็จะได้ viral vector กลับ
แน่ๆเลยมึงด่าบิ๊กตู่ด่ามึงนี่แหละ
ก็รัฐต้องปลดล็อกให้กับเอกชนด้วย
ไม่ใช่
หรือว่ารัฐต้อง
ตัวผู้ผลิตเขาไม่ขายให้กับบริษัทเอกชน
ค่ะ
เขาขายให้กับหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
เอกชนจะไปนำเข้าจากที่เขาไม่ขายมันจะนำเข้าได้ยังไงเล่า
เออ
Fake news หรือไม่ fake ต้องดูที่เจตนาจริงไหม
ต้องดำเนินการจัดซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพมีประสิทธิผลในการป้องกัน ไม่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยติด กันตายแต่ไม่กันติดไม่ได้ครับ
ของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ย ฤทธิ์ข้างเคียงมันเยอะโดยเฉพาะคนที่แพ้ อาร์ เอ็น เอ คือเป็นเป็นพันธุกรรม หมอคนไทยผมถามแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยอมฉีด อาร์ เอ็น เอ ตัวนี้เนี่ย มันจะไปเปลี่ยน อาร์ เอ็น เอ ของเราไม่รู้ไม่มีใครรู้ระยะยาว
患部の組織を特殊な染料で染める方法で調べました。
そこに見つかったのは。
グリーンに染まっているところがスパイクタンパクなんですよ。はい。ワクチン由来のスパイクタンパクが皮膚で染まったと。
スパイクタンパクはウイルスの表面にあるトゲのようなもの。人の免疫はこのトゲの形を覚えることでウイルスを攻撃できるようになります。人の細胞にスパイクタンパクを作らせることで免疫を生み出す仕組みです。このスパイクタンパクが炎症部分に集まっていたことは何を意味するのか。
えー、スパイクタンパクがバラバラあって、そこで局所で免疫を下げているために、えー、そこの局所のですね、その、えー、ヘルペスウイルスの、その再活性化をね。
วัคซีนที่ดี คือวัคซีนที่ป้องกันการติดไม่ใช่วันนี้บอกว่าโอเคฉีดไปเถอะกันตายไม่กันติดแต่ถ้ากัดกันตายไม่กันติด แต่มันยังติดอย่างต่อเนื่องอ่ะมันจะเปิดเศรษฐกิจได้ยังไง คุณต้องเอาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการกันติดเพราะเมื่อไหร่มันกันติด กันติดได้มันจะกันตายได้ด้วยและเศรษฐกิจจะเปิดได้คุณลองดูนะถ้าเราฉีดแต่วัคซีนที่กันตายไม่กันติดแต่ยังติดได้อ่ะ มันมีประโยชน์อะไรกับการเปิดเศรษฐกิจ คนต่างประเทศเขาจะกล้ามาเที่ยวเหรออ๋อไม่เป็นไรหรอกพวกเราฉีดแล้วกันตายแต่เราไม่กันติดอ้าวแล้วผมอ่ะ อ๋อคุณอาจ
เมื่อคืนผมนั่ง อีเมลหาอีเมลหาที่อยู่ของ founder ของ Moderna แล้วก็ของ Pfizer เป็นรุ่นพี่ที่ เอ็ม ไอ ที ทั้งสองคน
นั่นแหละฮะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถึงขนาดเคยประกาศ จะเอาแอสตรา สามไปแลกเอาไฟเซอร์หนึ่ง แล้วเธอถึงขนาดโชว์พาวในสภาที่ให้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวจะเขียนอีเมลไปหารุ่นพี่ที่เป็นผู้ก่อตั้งไฟเซอร์ แล้วในโลกออนไลน์ครับ เนี่ยเขาเลยมาบอกว่าผู้ก่อตั้งไฟเซอร์เนี่ยตายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก แล้ว แต่มีด้อมส้มมาพยายามจะแถ ช่วยแก้ตัวให้คุณพิธา บอกว่าเนี่ย เขาหมายถึงเพื่อนรุ่นพี่ร่วมสถาบัน ไม่ได้หมายถึงเพื่อนร่วมรุ่นนะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะคุยกันได้นะปรากฏว่าที่คุณพิธาพูดในคลิปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมก็ได้ยิน เขาบอกถึงขนาดว่าจะเขียนอีเมลส่งไปหา ส่งไปหาคนตายได้ด้วยเหรอฮะอีเมล มันคือการพยายาม โดดเข้ากับกระแส โดดเข้าหาแสง เพื่อที่จะหวังผลทางการเมือง ว่ารัฐบาลนี้แย่ไม่มี connection ผมเนี่ยเพื่อนนะครับ ร่วมกับสถาบันนะเดี๋ยวจะเขียนอีเมลไปขอเขาผู้ร่วมก่อตั้งไฟเซอร์ สุดท้ายโป๊ะแตก ผู้ร่วมก่อตั้งไฟเซอร์เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองคน แล้วบอกจะเขียนอีเมลไปหา ก็เพื่ออวดด้อมส้มว่าตัวเองเนี่ยกว้างขวาง นี่คือวิธีการที่ใช้มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนโน้นนะทีนี้ดูต่อไปอีกไม่ใช่เฉพาะนักการเมือง แนวร่วมผู้สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่นะหลายคนนี่ฮะแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย เคยอาศัยสถานะของตัวเองออกมา ด้อยค่าโจมตีวัคซีนที่เรามีแล้วโจมตีเรื่องวัคซีนตอนนั้นเยอะแยะคุณพิธาด้วยแต่สุดท้ายท่านเหล่านี้ ฉีดวัคซีนอะไร ก็ฉีดวัคซีนที่เรามีนั่นแหละครับที่รอดชีวิตกันมาได้ แต่เวลาออกมาตอนนั้นโจมตีถล่มแหลกเลยนะจนเกิดวาทะนะ เรื่องของการด่าหมอเป็นหมูเป็นหมา เขาเลยบอกเชื่อหมอไม่เชื่อหมา สวนกลับไปตอนนั้น นี่คุณเจี๊ยบนะ เคยโจมตีถึงขนาดบอกว่าเนี่ยมันคงโง่เหมือนบางคนนะ นะ มันคงโง่เหมือนผู้นำและระยำเหมือนหมอบางคนวาทะของเจี๊ยบตอนนั้น นะด่าใครล่ะนะ มีการลุมด่าหมอยงกันในตอนนั้น นะหมอยงเนี่ยออกมาแนะนำออกมาให้ข้อมูลต่างๆนานาวัคซีนสูตรไข้เอาของที่เรามีเนี่ยเอามาดำเนินการซึ่งมันใช้ได้ แต่ก็มีการปั่นกันในโลกออนไลน์มีกลุ่มนักเรียนออกมาเรียกร้องเอาวัคซีนคุณภาพเอาวัคซีนคุณภาพ สอดประสานกับแนวร่วมม็อบสามนิ้วนั่นแหละตอนนั้นท่านผู้ชมจำได้ แล้วคนดังๆในวงการบันเทิง ที่สนับสนุนส้มนะออกมาคอเอานี่ฮะเพียบเลยนะ ออกมาโจมตีเรื่องการจัดการวัคซีนเอาวัคซีนไม่มีคุณภาพต่างๆมา วัคซีนที่เราต้องการคือวัคซีนคุณภาพนะต้องกันติดนะกันตายนะไม่ฟังเสียงชี้แจง แล้วก็ม็อบสามนิ้วนะข้อเรียกร้องผูกโยงกับเรื่องวัคซีนผูกโยงกับเรื่องโควิด นี่ประยุทธ์ต้องลาออกเปลี่ยนวัคซีนเจ้าสัว ซี พี เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เอาไปผูกโยงกับม็อบด้วยเห็นไหมครับ นี่คือความวุ่นวายในบ้านเมืองช่วงที่ผ่านมาแล้วอย่าให้คนพวกนี้ลอยนวล แล้วนี่ครับบรรดาอินโฟคนดังทั้งหลาย ที่เคยออกมาตอนนั้น โอ้โห สมาทานนะยกย่องสรรเสริญวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วโจมตีวัคซีนที่เรามี แอดมินเพจเดอะเมตตาดีเขาเลยทำแบนเนอร์นี้เขาบอกว่าเนี่ยอเมริกาอังกฤษฟังทางนี้ผู้เชี่ยวชาญในไทยให้ใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หยุดโควิดได้ นะแล้วข่าวที่บอกว่าอัยการเท็กซัสฟ้องนะ เนี่ยเชิญท่านเหล่านี้เป็นพยานก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามั่นใจว่ามีประสิทธิภาพคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนี่ฮะ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ป้องกันดีที่สุดเยี่ยมที่สุดนะในขณะที่ในต่างประเทศเองเขาก็ยอมรับว่าวัคซีนเขาเนี่ยมันไม่ได้เพื่อป้องกันแต่เพื่อลดความรุนแรงความสูญเสีย แต่บ้านเราเอามาปั่นกันโดยกลุ่มการเมืองที่หวังผลนะ แล้วเท่านั้นไม่พอ คนก็เลยต้องออกมานะอย่างคุณชมพู่เนี่ยตอนนั้นน่ารักมากอะออกมาเพื่อที่จะยืนยันมั่นใจในวัคซีนที่เรามีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้จ่าดราม่าก็มาฉีดสุดท้าย นะ ดังงงนางงามสสก้าวไกลก็ไปฉีดครับ แต่อีกหน้าหนึ่งเวลาไปให้ข้อมูลกับสังคมกลับโจมตีด้อยค่า นะหมอยงนี่โดนหนักเลยอันนี้ดราม่าแอดดิกนะเคยโจมตีเรื่องวัคซีนสูตรไข้ ไม่เชื่อหมอยงนะไม่เชื่อแต่เชื่อใครเชื่อใจหมอบุญ จำได้ตอนนั้นมีสองหมอหมอยงหมอบุญ หมอยงนี่โดนลุมถล่ม ส่วนหมอบุญเนี่ยโอ้ยังกับนักบุญตอนนั้นนะแล้วเรื่องหมอบุญเนี่ยครับ นะตอนนั้นเนี่ยออกมาเปิดนะเนี่ยมีดีลแล้วเดี๋ยววัคซีนจะมามาจองซื้อได้นะโอ้โหนี่คนมาสรรเสริญเยินยอคุณหมอบุญแล้วก็ถล่มรัฐบาลวันนี้เขาหาได้ใช่ไหม แต่สุดท้ายหาได้ไหมครับ สุดท้ายกลต.สั่งปรับสองล้านสามแสนบาทเรื่องวัคซีนไฟเซอร์นี่แหละ แล้วบทลงโทษก็คือนะ ห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารสี่สิบสองเดือน แล้วรายงานการดำเนินการอันนี้ต่อปปงด้วยอันนี้กลต.ครับแต่คุณหมอบุญท่านก็ประกาศลาออก นะแล้วไม่ยอมจ่าย ค่าปรับ สองล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทในที่สุดกลต.ก็ส่งเรื่องอัยการ ดำเนินคดีครับ นี่ตอนนี้เรื่องก็ยังไม่จบ เห็นไหมฮะ นี่หมอบุญตอนนั้น เรารัฐบาลเนี่ยตอนนั้นทำอะไรดีลกับไฟเซอร์แล้ว มีกำหนดอ้าวยี่สิบล้านโดสตามแผนมาเมื่อไหร่เพราะว่าเขาขายให้เฉพาะรัฐ แล้วก็จะมาฉีดฟรีให้ประชาชนแต่กระแสตอนนั้นปลุกปั่นโอ้ไม่ได้ไม่ได้นะจนในที่สุด มีเอกชนมาอ้างว่านำเข้ามาได้นะ เอาแล้วตอนนั้นเอาเขาจะขายให้ต่อรัฐก็ก็ชี้แจงกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณหมอบุญก็มารับตรงนี้แล้วคนก็ไปจองกันนะ แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ครับ สุดท้ายไอ้ที่ได้คือโน่นฉีดฟรี ตามที่ประกาศเอาไว้ ส่วนไอ้ที่เอาไปจองฉีดนะเป็นประเด็นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ นะดูถัดไปอีกนะ นโยบายของผู้ผลิตไฟเซอร์เนี่ยเขาชี้แจงเองเลยเนี่ย นะไม่ขายให้เอกชน แล้วรัฐบาลไม่ได้กีดขวางนำเข้ามาแต่ตอนนั้นก็ถูกลุมถล่มโจมตีจำกันได้นะครับ แล้วตอนนี้ความจริงมันปรากฏแล้วว่าสิ่งที่เราเคยรายงานเนี่ยเป็นจริงทุกประการ แล้วทีมแพทย์ทีมรัฐบาลในขณะนั้นทำดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดรัฐบาลไม่ได้ไปกีดขวางมันยังมีคนไปปั่นข่าวว่ารัฐบาลกีดขวางแม้กระทั่งนายทักษิณชินวัตรตอนนั้น นะบอกว่าสลิมอยากได้ไฟเซอร์ไฟเซอร์เข้ามาแล้วบางล็อตนะไปไหน ซึ่งสุดท้ายไม่เป็นความจริงครับ นะเอามาปั่นกับเขาด้วยนะตอนนั้นคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนะนะนี่จำได้ นะตอนนั้นเดี๋ยวดูแข็งแรงตอนนี้เข้ามาแล้วป่วยนะถัดไปอีกนะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยตอนนั้นจะหาเสียงไงเปิดแคมเปญนะฮะยื่นฟ้องรัฐบาลฆาตกร อ้างว่าการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคการบริหารวัคซีนทำให้คนตาย แต่ตัวเลขคนตายของประเทศไทยไปเทียบกับประเทศอื่นสิ แม้แต่ประเทศที่ผลิตไฟเซอร์เองอะ อัตราการเสียชีวิตต่อประชากรไทยเราต่ำกว่าเยอะครับ แต่นี่ถูกปลุกปั่นตอนนั้น โดยกลุ่มแนวร่วมโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นมา แล้วเกิดผลประโยชน์ทางการเมืองกับบางกลุ่ม เห็นไหมฮะ นี่ครับ แล้วดูถัดไปอีก ตอนนั้นเนี่ยถึงขนาดไหนนะคงจำกันได้ มีข่าวนะช่องสามเนี่ยเอาไปปั่นกระแสเลย คนไทยไปเก็บเห็ดในเมืองลาวถูกจับ แล้วก่อนส่งกลับเขาฉีดไฟเซอร์ให้เอาไปปั่นเลยว่าในลาวมีไฟเซอร์ฉีดฉีดแม้กระทั่งให้คนไทยที่ถูกจับ สรุปเป็นข่าวปลอมนะกลุ่มคนไทยเจ็ดคนหลงป่าไปยังประเทศลาวถูกจับแล้วฉีดไฟเซอร์ก่อนกลับไทย เข้ามาปั่นเพื่อจะบอกว่าโอ้นี่มันหาง่ายไฟเซอร์ในลาวนี่ฉีดให้คนต่างด้าวก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
ได้มีการระบุข่าวและให้ข้อมูลว่า
ข่าวในลาวเนี่ยถึงขนาดต้องรายงานออกไปเลย
พลเมืองไทยทั้งเจ็ดคนได้รับการฉีดวัคซีนต้านพยาธิโควิดสิบเก้าอยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เนี่ยผู้ประกาศข่าวรายเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงไอ้ที่ไปปั่นกันนะครับ เนี่ยฮะ
ซึ่งข่าวนี้แม่นบ่มีมูลความจริงแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยข่าวปั่นข่าวปล่อยข่าว fake news ข่าวบิดเบือน
โดยมีการจัดวัคซีนให้ผู้ป่วย
นี่คืออุทาหรณ์บิดเบือนด้อยค่าวัคซีนโควิดในวันที่ความจริงปรากฏ น้ำลดตอผุด ไอ้กระแสกลดาบิดเบือนด้อยค่าลดลงความจริงก็เริ่มปรากฏสิ่งที่คุณหมอยงเคยพูดสิ่งที่รัฐบาลเคยทำไม่ได้ดีสุดยอดแต่ดีที่สุดในภาวะจำกัดตอนนั้น ยังไม่หมดนะเพราะบางคนเลยเถิดไปถึงการจาบจ้วงสถาบันด้วยเราย้อนให้เห็นว่าใครต่อใครบ้างที่ออกมาถล่มออกมาโจมตีออกมาด้อยค่าวัคซีนที่เรามีตอนนั้น แล้วมาวันนี้วัคซีนเทพที่อ้างกันเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะนอกจากนี้ในช่วงนั้น มีบางส่วนฮะ ที่เลยเถิดไปถึงการพาดพิงโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ตอนนั้นเนี่ย ได้มีการไลฟ์วัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียคงจำได้ โจมตีการจัดหาวัคซีนแล้วพาดพิงก้าวล่วงไปถึงสถาบันด้วย ตรวจสอบหรือปลุกปั่นบิดเบือน ตอนนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้วครับ แล้วกรณีว่าไอ้คลิปนี้ เข้าข่ายผิดกฎหมายไหมต้องลบออกจากสารระบบคอมพิวเตอร์ไหมผิดพรบคอมไหมศาลตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วว่าต้องลบออกจากสารระบบ เพราะฉะนั้น กรณีว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองไหมทีเนี้ยรอศาลตัดสินเรื่องคดีอาญา นี่คือผลพวงจากการปลุกปั่นบิดเบือน ในขณะนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วการพูดของคุณธนาธรไม่จบเท่านั้น ยังมีกลุ่มแนวร่วมผู้สนับสนุนเอาไปเคลื่อนไหวต่อนะเพนกวินเบนจาไปชูป้าย ต้านวัคซีนสยามไบโอไซเอนนะแล้วมีวาทกรรม เนี่ยเป็นการปลุกปั่นด้วยความเท็จนะแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วย ทั้งหมดก็อาศัยเชื้อของความไม่รู้ในขณะนั้นเรื่องวัคซีน ธรรมชาติของคนที่เราต้องระมัดระวังแต่มันมีคนพยายามหาผลประโยชน์ทางการเมืองด้วยการปั่นหัวคน ราวกับคนไทยเป็นจิ้งหรีดตอนนั้นเอาข้อมูลเท็จแทรกเข้ามาเอามาบิดเบือนรัฐบาลนี่จัดการไม่ได้เรื่องวัคซีนอย่างนั้นอย่างนี้นะ จนเกิดการด้อยค่าแล้วเอามาเคลื่อนทางการเมือง แล้วถามว่าตอนนี้ท็อปนิวหรือรายการเรานำเสนออะไร นี่ครับ เราก็ตามจี้แต่ไม่ใช่ตามจี้ไปด้อยค่าวัคซีนที่เรามี ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือรายการที่เราเคยนำเสนอไป เราตามจี้ว่าแอสตราเซเนกา ที่ผลิตโรงงานสยามไบโอไซเอนเนี่ย จะต้องจัดส่งมอบให้เราให้ครบ เพราะเราต้องใช้วัคซีนที่เรามีผลิตได้ในประเทศ แต่ก็ยังไม่รับปากว่าสิบล้านโดสต่อเดือน ทีนี้นี่คืออะไรฮะ นี่คือ จุดเริ่มต้นของการดีล นี่ครับที่เราเคยนำเสนอเดี๋ยววันนี้จะเอากลับมาให้ดูอีกนะแต่ดูจากนี้คร่าวๆก่อนฮะ แอสตราเซเนกาครับด้วยความเคารพนะฮะ แอสตราเซเนกาเนี่ยดีลโน่นออกฟอร์ดร่วมวิจัยพัฒนากับแอสตราแล้วเราก็ดีลซื้อกับแอสตราเซเนกาทีแรกสั่งยี่สิบหกล้านโดสก่อนเพิ่มมาอีกรวมเป็นหกสิบเอ็ดล้าน แต่ จุดเริ่มต้นนี่มาจากไหนฮะจุดเริ่มต้นเนี่ย ก่อนที่จะผลิตวัคซีนโดสแรกออกมาเนี่ย รัฐบาลไทยอุดหนุนไปที่โรงงานของสยามไบโอไซเอนด้วยนะฮะเพื่อเติมศักยภาพให้สามารถผลิตวัคซีนได้ ตามมาตรฐานของแอสตราเซเนกา นี่เราอนุมัติงบประมาณประมาณหกร้อยล้านบาท ให้กับโรงงานสยามไบโอไซเอน นะครับแล้วสยามไบโอไซเอนนี่ไม่ได้เอาไปเปล่า เขาก็จะส่งมอบวัคซีนคืนให้ เท่ากับมูลค่าเงินที่รัฐบาลอุดหนุน เห็นไหมฮะนี่คือดีลตั้งแต่ต้นนะครับแล้วเราเปิดเผยมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วย นะเพราะฉะนั้น เมื่อผลิตวัคซีนได้ แล้วการส่งมอบวัคซีน ที่เราต้องการใช้สถานการณ์มันลำบากจริงๆแอสตราเซเนกาต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับ พูดง่ายๆคือถ้ารัฐบาลไม่อุดหนุนตอนต้น ก็ไม่สามารถผลิตได้ แล้วจะผลิตแล้วจะเอาไปส่งให้ประเทศอื่นอีกทั้งๆที่ประเทศไทยขาดแคลน เห็นใจประเทศไทยบ้างสิครับ ดูต่อไปครับ จากผังเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ ทำไมเราจึงจ่ายเงินสนับสนุนได้ตั้งแต่ตอนต้นมันก็เป็นไปตามกฎหมายครับ กฎหมายฉบับนี้เรียกว่าพระราชบัญญัติความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มมีดีลมาตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าแล้วในกฎหมายฉบับนี้ ระบุเอาไว้แล้วว่า รัฐไทยเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ที่จะพิจารณา กำหนดสัดส่วนการส่งออก นี่ กำหนดสัดส่วนการส่งออกวัคซีนไปนอกราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ให้เหมาะสมกับสัดส่วนการใช้วัคซีนในประเทศ นี่ครับอยู่ในวงเล็บสองนี่ ความหมายคืออะไรครับ แอสตราเซเนการู้อยู่แล้ว ว่าประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้ เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงที่จะถูกจำกัดการส่งออก ถูกไหมครับ แล้วก็ด้วยกฎหมายฉบับนี้แหละที่ทำให้สยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยได้รับการอุดหนุน จนสามารถที่จะผลิตได้ ประกอบกันฮะ เมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงทีนี้เราต้องการใช้ในประเทศจริงๆแน่นอนเรามีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะใช้กฎหมายฉบับนี้ เพราะมันเคยให้คุณมาแล้วไง ให้คุณด้วยก็ต้องสามารถให้โทษได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือต้องชี้แจงให้ได้ว่าการผลิต ในประเทศไทยผลิตได้เท่าไหร่กันเนี่ย สิบห้าล้านโดส ต่อเดือนแล้วต่อปีกี่ล้านโดสแล้วตอนนี้กี่ปีแล้วส่งออกไปเท่าไหร่ เพื่อพิจารณาว่าเทียบกับสัดส่วนที่เราต้องใช้ในประเทศแล้วเราจำต้องออกข้อกำหนดสัดส่วนการส่งออกหรือไม่ นี่คือผลประโยชน์ของประเทศชาติบนพื้นฐานของกฎหมายที่ชอบธรรมครับ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะให้เวลา ก็ให้เวลาไปสักเดือนเพื่อดูว่าเดือนหน้าทำได้จริงไหมถ้าทำไม่ได้จริงรัฐบาลต้องเด็ดขาดครับ ไม่เช่นนั้นแล้วรัฐบาลไม่สามารถแก้วิกฤตวัคซีนได้แล้วจะเป็นโบดำเป็นตราบาปติดตัวรัฐบาลตลอดไป นี่คงจำได้นะครับ แล้วก็เล่าถึงรายละเอียดว่าเนี่ยได้รับการสนับสนุนยังไงให้มีการก่อสร้าง แล้วข้อตกลงไปยังไงต้องเอาวัคซีนมาจัดส่งให้ได้ แล้วในที่สุดนะการจัดการวัคซีนในตอนนั้นก็ดำเนินการได้ในที่สุด นี่คือข้อเท็จจริงครับไม่ใช่ไปด้อยค่าวัคซีนที่เรามีแต่ไปกดดันตรวจสอบให้ต้องจัดส่งมาให้ได้ ไม่เหมือนกลุ่มสามนิ้วหรือสสฝ่ายค้านในขณะนั้นไปด้อยค่าการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาด้วยซ้ำ บางคนจาบจ้วงเกินเลยไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นั่นคือการเมืองในขณะนั้นครับ ทั้งหมดนี้ควรจะเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ สำหรับกรณีของการโจมตีด้อยค่าวัคซีนโควิด ซึ่งที่ผ่านมามีบางคนสรุปบทเรียนแล้ว คุณมะเดี่ยวผู้กำกับตอนนั้นก็ออกมาโจมตี คุณหมอยงนะแล้วในที่สุดก็ได้มีการไปกราบขอขมาที่เคยล่วงเกินหมอยงปมวัคซีนโควิดเห็นไหมครับ เมื่อสำนึกคุณหมอยงก็ไม่ติดใจเอาความ นี่คือกรณีตัวอย่างในระดับบุคคล แต่ในสังคมไทยตอนนั้น เราได้เห็นการบิดเบือนด้อยค่าโจมตีเพื่อหวังผลทางการเมือง จะปล่อยให้เรื่องแบบนี้ลอยนวลต่อไปโดยไม่สรุปบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ ก็จะเกิดกรณีแบบนี้ซ้ำซากครับ วันนี้รู้ทันคดีโกงก็เลยสรุปมาให้เป็นอุทาหรณ์บิดเบือนด้อยค่าวัคซีนโควิด หวังว่ามันจะไม่มีกลุ่มการเมือง ที่เคยใช้กลวิธีสามานแบบนี้หาประโยชน์ทางการเมืองอีกในอนาคตต่อไป นี่คือรู้ทันคดีโกงในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรคนโลกใหม่